สวัสดีค่ะ มากินข้าวกันค่ะทุกคน วันนี้กินหมูน้ำตกค่ะ
Oh.
มาเลยจ้า กินข้าวแลงจ้ะ ไปทำงานมา เอาคือวินหัว หิวข้าวจนสิเป็นลมติ พี่น้อง <laughs> ที่ข่อยหายไป ขอเล่าก่อน ปากข่อยเปื่อย <laughs> เห็นบ่เนี่ย ปากเปื่อย ทำคลิปกินแต่ปากเปื่อยเป็นอย่างอุปสรรคข่อยคือหลายแท้ <laughs> ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยเดี๋ยวดิ อันนี้มันดีขึ้นแล้วนะทุกคน <laughs> ปากเปื่อยไหมอ๋อ ปากแห้งกับอะไร <laughs> ทำไมหิวอ่ะ
บอก
กินกับใบมะนาวใครเคยกินมั้งอยากหัวในโชคชะตา ของตัวเองอะเพื่อนๆว่าทำไมมันโชคไม่ดีเลย <laughs> จริงๆปากเปื่อยอะมันไม่ได้เปื่อยแต่กำเนิดนะคะ หมายถึงว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเอง จะจีไปเอาอะไรมาถูมัน ถูจนมันเปื่อยอะ มันมีอะไรแห้งๆนิดนึงอะ ก็เลยเอายาสีอะไรมาทา ยาสีน้ำเงินอะสีม่วง พี่สาวส่งมาให้จากเมืองไทย เขาไปทาภายในปากอะ แต่เราเอามาทาริมเนี่ย <laughs> แล้วทีนี้มันไม่ออก
Oh.
รู้สึกผิดมากเลย พริกสเปน ฮาลาปิโน
Rampage. Oh, come on.
วันนี้ลูกกับ สามี กินสปาเกตตี้ meatball สปาเกตตี้เนื้อลูกชิ้น homemade แต่ข้าพเจ้ากินไม่เป็น ทำได้แต่กินไม่เป็น
Most of them over here, so I'm gonna want to dodge or just kill all of them. No.
โอ๊ย มันเข้าคอ ยังไม่ได้กลืนเลย
I could destroy myself.
รีบไปไหน
Where are they?
เนี่ยเวลาหิวมากๆอะ
I killed myself.
อาการมันจะเป็นแบบเนี้ย โอ้ย ลาบอะ
Heck, am I even aiming at?
บ้านโจเซีย เขาจะใส่ใบมะนาวนะทุกคน แต่ที่อเมริกาเนี่ย เพิ่งมารู้ที่อเมริกาเนี่ย เขาใช้ใบมะกรูด แต่บ้านอย่างโจเซียมุกดาหารอะ เขาใช้ใบมะนาว ไม่ใช่ใบมะกรูด มันจะหอม เหมือนเราบีบมะนาวใส่เยอะๆ แต่มันจะไม่เปรี้ยว มันเป็นใบมัน
Back up. <laughs>
เพิ่งรู้ว่า
Ooh. It's red right there.
การเลือก มหาลัยให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยมันยุ่งยากเนาะ และโดยเฉพาะ คือเรื่องเป็นอย่างนี้ทุกคน หลานอะ หลานดูสิอะ กำลังจะจบม.6 กำลังจะเรียนมหาลัย แต่น้องอะเรียนไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ก็เลยหาที่เรียนยากหน่อย ไม่อยากไปไกลมาก ไม่อยากให้เข้ากรุงเทพ น้องไม่ได้เอ่ยปากด้วยแหละ จริงเราก็ไม่ได้ห้ามเนาะ น้องบอกว่าอยากอยู่แถวโซนอีสาน เพิ่งรู้ว่าตัวเองแก่ก็ตอนนี้แหละ ตอนที่อะไรรู้ไหม
Oh, snap.
ตอนที่มาหา มหาลัยให้หลานเรียน แล้วก็ มันนึกขึ้นได้ มีเพื่อนคนหนึ่งที่เรียนม.ปลายด้วยกัน มันเป็นรองอธิการบดีใช่ไหม ของมหาลัยแห่งหนึ่ง แล้วก็เลยว่าจะฝาก หลานไปเรียน เราเพิ่งรู้ว่า เราเพิ่งนึกได้ว่าโอ้โหคนที่ มีเพื่อนระดับนี้นะ มันต้องแก่แล้วอะ มาสะอึกเนาะ มาสะอึกว่า จริงด้วย ฉันอายุเยอะแล้วอะ เจ็บจี๊ดเลย เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยนึกเท่าไหร่ จะมาคุยเรื่องหลานจะเรียนมหาลัยเนี่ย หามหาลัยให้หลานเรียนแล้วก็ อยากจะมีคนที่แบบว่า คอยดูสอดส่องให้หน่อยอะไรเงี้ย ก็เลยนึกถึงเพื่อนคนหนึ่ง มันเป็นอธิการมันเป็นรองตอนมันเป็นท่านรอง อยู่อธิการบดี ถ้าจำไม่ผิดนะ คิดว่ามันเป็นท่านรองนะเห็นมัน ประกาศ
You missed most of your shots.
ตอนมันได้ตำแหน่งอะ
I'm gonna give you another chance.
แต่เราก็ ก็ยินดีกับมันนะตอนนั้น เราไม่ใส่ใจเลย <laughs> ตลก